ครับผมกกราบสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพ่อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทางฟาร์มเฮาสิมาเปิดแบ่งวัวแม่ลูกนะครับมื้อนี้มีสองโคมนะครับผมมีสองโคมให้พ่อแม่พี่น้องที่สนใจได้งัวไปเลี้ยงนะครับพิจารณาเบิ่งเอานะครับผม งัวเฮากับเป็นงัวส่งฟรีโอ้ยมัดจำนะครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็เปิดคอกเปิดรักหาได้เลยนะครับบ่ต้องกังวล ว่าที่ถือโกงถือกินมัดจำนะครับงัวบ่เข้าคอกบ่ถึงมือเฮาบ่เก็บเงินน้ำจักบาทนะครับผมอ่า เชื่อใจได้เลยครับงัวฮอดมือแท้แน่นอนนะครับผมอ่า ผลการเสียรายได้เข้าเรื่องกันเลยครับนี่เป็นแม่ลูกผู้นะครับผมแม่ลูกผู้งัวลูกแรกนะครับนี่งัวลูกแรก แม่สูงร้อยสามสิบห้านะครับโบดครบเครื่องเลยนะครับแดงโบดครบเลยนะครับปลายหูดำขอขาดำนะครับจิ้มดำนะครับ นี่ กินหญ้ากินฟางเก่งกินหัวอาหารเป็นนะครับผม นี่ครับ ครบนี่ไปในค่าสองหมื่นสองพันนะครับผมสองหมื่นสองพันนะครับแม่ลูกผูนะครับแดงๆเลย แม่แดงแห้งครับเอาไปผสมพอดีเดียวนะครับผมอันนี้เพิ่นปล่อยฝูงเอานะครับลูกแรกเพิ่นปล่อยฝูงเอา นี่ลูกออกมาก็บ่ได้ขี้หายแห้งนะครับบ่ได้ขี้หายแห้ง พ่อว่าพ่อฟังนะครับผม แต่แม่งามคักนะครับผมเอาไป ใส่พอไม่เอานะครับลูกยังกินนมอยู่นะครับเลี้ยงลูกดีอยู่ เชื่องพร้อมนะครับผมเชื่องพร้อม สองหมื่นสองพันนะครับผมสองหมื่นสองพัน นี่ ผมเราไปเป็นแม่ลูกผูกันนะครับผมว่าลูกสองลูกสามนะครับนี่ลูกไส้รอๆเลยนะครับผมแดงแป๊ดนะครับ เต้านมดีนะครับผมลูกไส้ประมาณสามเดือนนะครับสองสามเดือนประมาณประมาณสามเดือนนะครับประมาณสามเดือน นี่ตัวแม่เพิ่นนะครับส่วนสูงแม่นี่ร้อยสี่สิบนะครับ เป็นนวลเป็นออกนวลนวลเทาๆนะครับติดโบสพร้อมนะครับผมแม่เพิ่นติดโบสพร้อม จิ้มดำนะครับผม นี่ ส่วนสูงร้อยสี่สิบนะครับแม่ ลูกไส้นี่ก็รอเอาการนะครับเป็นพอคุ้มฝูงในอนาคตใดนะครับผม นะครับ กินหญ้ากินฟางเก่งกันครับกินหัวอาหารเป็นด้วยกันนะครับผม ครบนี่เป็นราคาสองหมื่นห้าพันนะครับสองหมื่นห้าพัน หรือขันอยากยกไปนะครับผมยกไปเอาไปนะจากสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับเขาเอาน้ำแค่สี่หมื่นสี่พันนะครับผม สี่หมื่นสี่พันพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับ ท่านใดสนจิตสนใจกับปรึกษาคนในครอบครัวนะครับ ปรึกษากันดีๆผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงนะครับ อ่าให้มักน้ำกันนะครับให้มักน้ำกันจังซื้อนะครับ งัวเป็นงัวส่งฟรีบ่ได้มาจำน้ำจากบาทงัวขึ้นรถไปแล้ว บ่อยากให้มีปัญหานะครับผมให้ปรึกษากันดีๆก่อนนะครับ ค่างัวบ่ได้ค่าแพงค่าสูงอหย่างนะครับผม แม่ลูกผู้สองโคมนะครับใจลูกงามทั้งสองนะครับ ผมใจ อ่าตัวโตได้โบสพร้อมนะครับ แม่ติดโบสพร้อมทั้งสองนะครับ ผม สี่หมื่นสี่พันนะครับพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลครับสนจิตสนใจก็โทรมาครับผมศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สี่ยกสี่แยกเบ้าทั่วเบ้ากันได้นะครับสี่ยกสี่แยกทั่วเบ้ากันได้ อ่า เขาบ่ได้เปิดดวงเปิดหลายพ่อสิต่อกันเทละหมื่นก็มีนะครับผู้ลังคนนะครับ บ่ได้เปิดหลายพ่อที่ได้ต่อปานนั้นนะครับเขาเปิดเอาพ่อได้ไปง่ายมากง่ายนะครับ ผม อ่าเน้นแลนดูไว้ก่อนนะครับเน้นแบ่งปันนะครับ ผม บ่ได้เน้นกำไรหลายนะครับเน้นกำไรหลายบ่ได้ขายดีปานนี้ครับ ผม อ่าเบิ่งครับ งามแห้งนะครับงามแห้ง เขาประกันตำนี้ให้นะครับ ผมขาทกขาถอนนะครับส่วนสุดหางดอกนะครับ อ่าประกันตำนี้ให้พร้อมนะครับส่งให้ฮอดคอกฮอดหมองปลอดภัยคอยจ่ายเงินเทียเดียวนะครับ บ่มีหยุ่งยากไม่จุกจิกนะครับเบากันลงตัวส่งได้เลยครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดแบงค์พ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่นะครับมีสองโคมนะครับผมมักแบบใดสนใจแบบใดนะครับเอาไปตั้ง เอายกไปเลยแห่งถือลงมาอีกนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องพิจารณาไว้นะครับผมกราบสวัสดีครับ